ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่งเกมมิ่งกันอีกครั้งนะครับผมแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะครับผมก็วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดู การอัปเดต สิบจุดหนึ่ง กันครับผม ไหนวะ ใช่ไหม สิบจุดหนึ่ง ใช่ไหมอ่า สิบจุดหนึ่ง นี่แหละเพราะว่ามันเกิดการ เกิดการบิดเกิดขึ้นครับผมที่จริงอ่ะมันจะต้องมีโลกใหม่แล้วแต่ว่าเขาน่าจะทำไม่ทันครับผม ส่วนในที่สุดก็ไม่ได้อัปเดตแล้วก็ปล่อยเป็นแค่ อ่า แพทเล็กๆมาก่อนแทนที่จะอัปเดตใหญ่อ่า ก่อนอื่นนี่ครับผมไอ้กล่องเนี้ยมันเปิดไม่ได้นะ มันบั๊กครับผมตอนนี้เขาน่าจะแก้แล้วเดี๋ยวเราลองดูซิว่าได้อะไร โช ได้กล่องของขวัญหนึ่งอันครับผมเป็น Holiday Summon ดูดิ อ้าว กดไม่ได้เหรอ เอ่ออ๋อเป็น Cosmic เราไปดูกันว่าได้อะไรเนาะ Cosmic ตรงต้องไปตรงนี้อีก เมื่อกี้ไปเปิดหนวดขาวมาครับผมได้หนวดขาวมาหนึ่งกระป๋อง ปึ๊บ อะไร โอ้ Holiday Cosmic ครับผม เพิ่งมานะไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดู เรื่องการอัปเดตกัน อ่าแล้วก็อะไรโค้ดดิ ตัวอย่างนี้ Sorcerer Slayer ครับผม จากเรื่องอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จัก จำไม่ได้ เป็นตัวก๊อป damage นะครับผมก็ ไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะถ้าเป็นตัวก๊อป damage นี่ อ่าต้องใส่ชุดให้มันด้วยมันจะได้โดดเด่นครับผม เออเออ ใส่ขาวกวางกัน นี่ ปึ๊ก โอเคแล้วกลับกันไปที่เมืองคริสต์มาส อ๋อก็มี quest ใหม่ครับผมแต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะพลาดได้ไงเราก็ต้องใส่โค้ดก่อนนะครับผม โค้ดใหม่อ่ามีแพ็คใหม่ด้วย โค้ดใหม่ก็จะเป็น อืม Happy New Year ครับไป ดูซิว่าเออเออเออได้อะไร Happy New Year อ่ะ ปึ้ง เอ่อ ได้อะไรวะ ไม่ได้ดูด้วยว่าได้อะไร เห็นแค่ว่าได้กุญแจครับผม ได้ Halloween summon หนึ่งอันนะแล้วก็ได้กุญแจ แล้วก็ พวกเหรียญหรือเปล่า แล้วก็น้ำยา ส่วนฝั่งนี้ ไม่มีอะไรอ่ะ เนี่ย เงียบกริบ อืม ได้ผมได้ได้น้ำยา กุญแจ แล้วก็พวกเหรียญแล้วก็ไอตัวเนี้ยเหมือนเดิม อีกาก เนี่ย Halloween summon เนาะ มึงมาถึงไหนแล้วมึงยังแจก Halloween summon อยู่ อะไรกันครับเนี่ย ไปครับผมไปดูอัปเดตกันดีกว่าเนาะ ดูอัปเดตกันคร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำ quest กันอัปเดตครับผมก็ เอ่อ Christmas quest เอ่อได้ เอ่อ Cosmic Weapon Skin อ่า ร้าน Holiday Gift Can New Open ก็คือตัวกล่องที่เราเปิดกันไปเมื่อกี้นะเพราะตอนแรกมันบั๊กเปิดไม่ได้ครับผมตอนนี้เปิดได้ละ Level Cap เอ่อ Increase to หนึ่งร้อยหกสิบ ตอนนี้สามารถอัพถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ได้แล้วแต่ว่าผมบอกเลยตรงนี้ยากนะครับผม ผมเปิดมาหนึ่งชั่วโมงยังไม่หนึ่งร้อยหกสิบนะทั้งที่กดคูณอ่า นี่ครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบแปดเห็นไหม หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนี่ชั่วโมงหนึ่งกดยาคูณ สองจุดห้า นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่มันขึ้นช้าเพราะว่า เพราะว่ามันเป็นด่านหนวดขาวครับผมด่านหนวดขาวเนี่ย base level มันหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะ การที่เราเราจะหนึ่งร้อยหกสิบได้ง่ายๆคือเราจะต้องเปิดด่านใหม่ซึ่งด่านใหม่ยังไม่มา อ่าแล้วก็ การสลับครับผม สลับ skin ในตัวนี้ อ่า นี่ นี่ครับผมนะเพราะว่าตอนแรกอะตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็น skin ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นตัวก๊อป damage ตัวนี้ก็เปลี่ยนสลับเอาลูฟี่ไปก๊อป damage แล้วก็ ตัวอิจิโกะมาเป็น skin นี่ก็เหมือนกันสลับเหมือนกันครับผมตอนฮาโลวีนก็แบบนี้แหละคิดอะไรไม่ออกมันสลับครับผม อ่า แล้วก็ ปรับ balance ก็คือนี่ไง candy ที่ได้จาก Holiday Rate จะ double นะครับผมคูณคูณสองจาก สองหมื่นห้าพัน จะกลายเป็น ห้าหมื่น เนาะ เพราะเรารู้เราน่าจะรู้กันอยู่ว่ามันได้น้อยมากน้อยเหี้ยๆครับผม <laughs> ก็คูณสองมาให้ละก็คือการปรับมาให้ละแล้วก็ เอ่อเพิ่มโอกาสในการได้ Legendary เพิ่มโอกาสตรงนี้เนาะ เอ่อเพิ่มโบนัสตรงนี้ นี่มึงเพิ่มมาเหรอเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นี่เพิ่มมาเหรอวะ ฮะ Little Titan Trial and now ก็คือทำให้ไอ้ Titan Trial เนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมครับผม Bug Fix ก็คือ Holiday Lobby จะไม่ใช้ยาแล้วนะครับผม ส่วนเราจะใช้ Auto Scrap Skin เนี่ยได้เฉพาะอ่า raid ได้เฉพาะ raid เพราะว่าผมก็ว่านะว่า พอเปิดของอ่ะแล้วมันเหมือนมันย่อยของผมไปครับผม เออ ตอนนี้เขาเขาก็แก้ละ เปลี่ยนให้ย่อยเฉพาะว่าได้ของจากใน raid เท่านั้น อ่า นี่ไง มันย่อยไหมครับผม เออ แล้วก็ทำการคืนของที่ย่อยให้ อ่า นี่ไง ก็จะมีแค่นี้อ่ะ <laughs> มีแค่นี้แหละครับผม เพราะว่ามันเป็น patch มันเป็นเป็น patch เล็กๆเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาทำไม่ทันครับผมเนี่ย ที่จริงอ่ะ ที่จริงวันเนี้ย เมืองนี้จะต้องมาแล้วนะ อ่า วันนี้เมืองนี้จะต้องมาแล้ว แต่สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาที่ชดเชยมาน่าจะเป็นตัว level cap เนี่ย level cap เนี่ย ร้อยหกสิบเนี่ย จริงๆวันนี้น่าจะต้องยังไม่มา น่าจะต้องมาพร้อมเมืองนั้นครับผม แต่เนี้ยมันก็เพิ่มมาให้ นี่เป็น patch อัปเดตครับผม แล้วก็อีกอย่างก็คือของ เอ่อ นี่ครับผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณจะได้ skin ของคิริโตะ คิริโตะ อ่า ไคโรโตะใช่ไหม นี่คือคิริโตะใช่ไหมวะ ถ้านี่คือเป็นคิริโตะก็คือแน่นอนว่าด่านที่สองน่าจะเป็น Sword Art Online เนาะ อ่า กับ อ่า เลื่อย ก็คือคุณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนี่ย Robux เนี่ย คุณได้ cosmic หนึ่งอัน แล้วก็ skin หนึ่งอัน แค่นั้นแหละ ที่เหลือไม่มีอะไรครับผม พวกเนี้ยกระจอกมาก อีกแพ็คหนึ่ง starter pack โอ้ไร้สาระครับผมอันนี้ เหมาะกับผู้เล่นใหม่เนาะ ที่จะเอาสองเวนเพชรเนี่ยไปซื้อพวก auto attack อะไรอย่างงี้ ถ้าผู้เล่นเก่าไม่แนะนำให้ซื้อนะครับผม เสียดายตังค์ แล้วก็อีกอย่างคือก็คือ เอ่อ part ใหม่ครับผม อ่า นี่ไง part ใหม่เนี่ยก็คือ <laughs> นี่ครับผม ได้ อ่า skin คิริโตะกับดาบตัวนี้ ที่สำคัญเนาะ ที่เหลือมันไม่ค่อยมีอะไร มันมีตัวเนี้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้คืออะไรวะ นี่คือของด่านใหม่เหรอ มันถ้าเป็นของด่านใหม่ก็เออน่าสนใจอยู่ครับผม เพราะผมไม่รู้ว่ามันเป็นของด่านเก่าหรือด่านใหม่ ดูไม่ออก ผมไม่รู้ของด่านเก่าไง แต่ถ้าเป็นของด่านใหม่ก็เอออาจจะน่าสนใจอยู่สำหรับแบบว่าด่านใหม่มันเปิดหาช้า เพราะว่าผมสามารถทำหนวดขาวสามดาวได้ก็เพราะว่าได้แคปซูลชาร์จ <coughs> <coughs> ขออภัย ได้แคปซูลจากในนี้นั่นแหละ เพราะว่าเปิดแล้วมันค่อนข้างยากเนาะหนวดขาว เอ่อเนี่ยก็คือได้ skin หนึ่งอัน แล้วก็ได้ดาบหนึ่งอัน แต่ถามว่าคุ้มไหม มัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับผม ผมว่ามันคุ้มกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ ได้ได้อันนี้หนึ่งอัน ได้อันนี้หนึ่งอันเหมือนกันอะ อันนั้นก็ได้อย่างละหนึ่งเหมือนกันอะแต่อันนั้นแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เอง เพราะฉะนั้น ไปซื้ออันนู้นคุ้มกว่า ถ้าคนแบบว่า ไม่ได้มีงบเยอะ จะซื้อแค่อันเดียวอะไรเงี้ย ก็จัดตัวนี้ดีกว่า แล้วถ้าคุณถ้าคุณเล่นคุณทำ quest ทุกวันอ่ะ คุณได้ครบเลเวลห้าสิบละ เพราะรอบก่อนผมก็ครบก่อนกำหนดนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับรายละเอียดการอัปเดตแล้วก็ไอเทมใหม่อ่าต่อไปเราไปลุย quest กันดีกว่าไป โชว์กด complete แอะผ่าน holiday โอ้โห holiday raid สิบรอบครับผม โอ้อย่างนานเลยนี่ นี่อย่างนานเลยนี่ ก็งั้นเดี๋ยวผมขอไปผ่าน Holiday Raid สิบรอบก่อนนะแล้วมาดูกันว่ามันจะได้อะไรครับผมเลยคือสิบรอบเนี่ยผมก็บอกเลยสิบรอบก็มีครึ่งชั่วโมงกว่านะครับผมนะครึ่งชั่วโมงเลยเพราะรอบหนึ่งสามอย่างตามรอบหนึ่งตั้งสามนาทีแหละสิบรอบก็สามสิบครับผมอ่างั้นเดี๋ยวเราเจอกันหลังจากผมทำ quest ตัวนี้เสร็จนะครับผมมาครับผมตอนนี้ก็ลง raid มาครบสิบรอบละกำลังจะครบสิบรอบเนาะสำหรับ quest ใหม่ของ Happy New Year เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไร ลงมานานอยู่เนาะแต่ว่าลงแบบทำนู่นทำนี่ไปด้วยนะ ก็เลยลงแบบ impossible แล้วก็ลงคนเดียว นี่เรากลับไปที่นี่อ่าดูที่กด complete ครับผม เดี๋ยวผมเคลียร์ของก่อนจะได้รู้ว่าได้อะไรเนาะปึ๊บได้อะไรวะได้อะไรอ่ะอืมนี่เรามีแล้วไม่ใช่หรอวะมันได้อะไรครับเนี่ยแล้วก็มี quest เดียวด้วยนี่มันได้ของมาหนึ่งอันนะเมื่อกี้แต่ผมไม่รู้ว่ามันได้อะไรอ่ะเออนี่เรามีแล้วนี่นี่เรามีแล้ว นี่ไม่ใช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 ่ ถ้าใส่อยู่ก็ไม่น่าจะ นี่ครับผม อ่า ก็เป็นเอ่อ ไอเทม skin ระดับ cosmic อ่า ได้ไอ้นี่ ปึ๊บอาใส่เลย นี่ครับผม หน้าโคตรหื่นนะบอกเลย <laughs> ก็ สรุปอัปเดตเนาะ สรุปอัปเดตก็ สิบจุดหนึ่ง ครับผมนะ ก็จะมี quest ใหม่ อ่า quest ใหม่หนึ่ง quest ก็คือให้ไปลง raid สิบรอบ ระดับอะไรก็ได้ ลง raid ครบสิบรอบคุณจะได้ไอ้ไม้คทา ระดับ cosmic นี่มา ไม้ดาวเนี่ย อ่า แล้วก็เพิ่มเลเวลเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ ซึ่ง ถ้าใครไม่ได้รีบอะไรนะครับผม ยังไม่ต้องทำหรอก ยังไม่ต้องเก็บหรอก เพราะมันนานมาก ให้รอเก็บตอนด่านที่สองของ Galaxy สองมาเนาะ คือถ้าคุณลง Impossible ไหวอยู่แล้วเนี่ย คุณไม่ต้องไปเก็บกันนะ มัน เก็บมาก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรครับผมนะ รอเนี่ยแหละครับผม รอด่านที่สองมา ซึ่งน่าจะมาภายในอาทิตย์นี้ อาทิตย์นี้อยู่แล้ว ซึ่งมันก็บอกว่ามันหวังว่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ แต่ผมไม่เชื่อมันหรอก <laughs> แล้วก็มี อ ของใหม่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ย ถ้าซื้อร้านก็น่าจะประมาณ สองร้อย ครับผม ซื้อร้านน่าประมาณ สองร้อย มีของใหม่ตรงนี้ อ่า ปุ๊บ ก็คือ สองร้อย บาทเนี่ย ถ้าซื้อที่ร้านนะ คุณจะได้ไอเทม cosmic หนึ่งอัน แล้วก็ skin cosmic ของคริปโตหนึ่งอันนะ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็มี season pass ใหม่ตรงนี้ ซึ่งคุณจะได้ไอเทม cosmic หนึ่งอัน แล้วก็ skin หนึ่งอัน ไม่รวมพวกแคปซูลนะ อ่ะ อันนี้คือแคปซูลของโลกใหม่เหรอ ผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นของโลกใหม่หรือเปล่า เนาะ โอเค แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไร อ่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ สลับ อ่า สลับตัว สลับตัวนี้ นี่ครับผม สลับกัน อ่า แล้วก็ ไอ อะไรวะ เปิดกล่องได้แล้ว อ่า มีแค่นี้ครับผม เนาะ สำหรับอัปเดตนี้ เพราะว่ามันเป็นอัปเดตเล็กที่ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัว Level Cap to หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย คือจะเป็นเหมือนอัปเดตแก้บั๊กอะไรอย่างนี้เฉยๆ เล็กๆน้อยๆ ปรับ balance อะไรแค่นี้ครับผมนะ ก็น่าจะมีประมาณนี้ ขอบคุณที่รับชมครับผม เดี๋ยวเราไปลง raid กันดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวจะลองดูซิว่า ลงถ้าแบบ Nightmare เนี่ย ลงแบบว่าสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ย จะได้กี่ candy อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่เดี๋ยวผมน่าจะไปไลฟ์ลง raid แล้วแหละ ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ